ผมขออภัยครับ มันเป็นความคิดของผมเอง ก็เป็นเรื่องดีที่นายเข้าใจได้เร็ว ไม่เป็นไร ถ้านายจะเข้าใจแบบนั้น คราวนี้มาคุยกันใหม่ นายอยากลงทุนกับธุรกิจแบบไหน ขอโทษนะครับ จะดีกว่าไหม ถ้าคุณลุงเป็นคนตัดสินใจ ไม่ ฉันตัดสินใจ พวกเรื่องทิศทางได้ แต่วิจารณญาณและสัญชาตญาณในการลงทุนของนายดีกว่า แค่บอกฉัน แค่บอกฉันมาว่ามีที่ไหนที่มันดึงดูดนายบ้าง อืม ถ้าอย่างนั้นเกมออนไลน์ เกมออนไลน์ ครับ ผมจะลงทุนหนึ่งพันล้านสักสองแห่ง และผมจะให้คุณลุงช่วยตัดสินใจ ส่วนที่เหลือ เกม อืม มาใช้เงินสิบพันล้านกันเถอะ ฉันจะกระจายการลงทุนสูงสุดหนึ่งพันล้าน และน้อยกว่านั้นในแต่ละที่สักสองแห่งตามที่นายว่า ครับ แค่ระเบิดเพียงลูกเดียวเราก็สามารถพังได้ เมื่อกี้นายก็ได้ยินแล้วนี่ เขาบอกว่ารัฐบาลชุดต่อไปจะให้ความสำคัญกับการส่งเสริม นายคิดว่าคนคนเดียวจะเป็นระเบิดได้หรอ ห้าปี แค่คิดว่าคนคนนี้ที่ผมรู้สึกขอบคุณอย่างมากจะเกษียณในอีกห้าปี น่าเสียดายจริงๆ เงินบริจาค ฤดูหนาวที่หนาวเป็นพิเศษในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ฤดูหนาวปีแรกที่ถนนจะไม่ได้ยินเสียงเทศกาลคริสต์มาส คนที่ถือครองเงินอันมีค่าของโลก และได้รับการปฏิบัติอย่างดีเสมอในธนาคารชั้นนำ พวกเขายังไม่เคยเผชิญกับวิกฤตเช่นนี้มาก่อน ดังนั้นพวกเขาคงสับสนกันอย่างมาก ฉันได้ยินมาว่าการสนทนาเกี่ยวกับการควบรวมกิจการกับสุนยางยานยนต์สิ้นสุดลงอย่างสมบูรณ์แล้ว เราจะดำเนินการซื้อกิจการในตอนนี้ได้ยังไง ข้อตกลงยังไม่ได้รับการลงทุน สุนยางกรุ๊ปกำลังปรับหุ้นที่มี ถ้าอย่างนั้นมันจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ ทำไมคุณไม่ถามสุนยางกรุ๊ปแทนที่จะถามเราล่ะครับ ประธานจีนของสุนยางกรุ๊ปได้ให้คำพูดไว้แล้ว เขาบอกว่าบรรลุข้อตกลงเรียบร้อยแล้ว และที่เหลือก็เป็นเพียงแค่กระบวนการขั้นตอน แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมดครับ ขอโทษนะ แต่ข้างๆคุณนั่นใคร เออ เขา เออ ผมเรียกตัวเขามาด่วนจากสำนักงานใหญ่ที่สหรัฐอเมริกา เขารับผิดชอบในส่วนของการควบรวมและการซื้อกิจการนะครับ เออ ขอโทษที่เราหยาบคาย เราจะต้องสงสัยเกี่ยวกับตำแหน่งผมแน่นอน คนเหล่านี้จะต้องพยายามตัดสินว่าผมคู่ควรที่จะอยู่ที่นี่หรือไม่ ฮาวเวิร์ดจิน ผมเป็นรุ่นสองที่เติบโตในต่างประเทศ เพราะงั้นผมจึงใช้ชื่อของผมเป็นภาษาอังกฤษ ผมหวังว่าทุกท่านจะเข้าใจ ฮาวเวิร์ดจิน ตัวตนปลอมที่ผมสร้างขึ้น เป็นคนที่ส่งมาจากสำนักงานใหญ่แฟนตาซีในอเมริกา เด็กหนุ่มเกาหลีอเมริกันรุ่นที่สอง ที่จัดการเรื่องระบบการลงทุนที่สำนักงานใหญ่ มันส่งผลให้เกิดความน่ากลัวราวกับว่ามันเป็นสิ่งสำคัญของเกาหลีในปัจจุบัน สำคัญมากพอที่จะส่งคนมาจากสำนักงานใหญ่ เข้าใจแล้ว ดำเนินการในสิ่งที่คุณพูดต่อได้เลยครับ อันดับแรกผมจะโยนเหยื่อเสียก่อน ครับ ทีมตรวจสอบการลงทุนของสำนักงานใหญ่ เรากำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณาการซื้อกิจการครั้งนี้อย่างใกล้ชิด ขอโทษนะครับ พิจารณา หมายถึงพิจารณาใหม่หลังจากตอนนี้ นั่นมันคืออะไร แม้จะอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ธนาคารก็ยังคงปฏิบัติตามหลักการที่จะไม่พูดคุยกับผู้รับใช้อย่างเคร่งครัด นี่คือสิ่งที่ผมพูดถึง ผมพยายามหยุดพวกเขา สองถึงสาม ครั้ง แต่อย่างที่คุณทราบ คนที่นั่นเอาแต่ทำตามระบบและไม่ยอมฟังคำสั่งของเจ้านาย ตามระบบของบริษัทของผมค่อนข้างจะระมัดระวังเกี่ยวกับสหายคนนี้เหมือนกัน แต่เนื่องจากความคิดเห็นในการลงทุนของแฟนตาซีในอเมริกาขึ้นอยู่กับเราด้วย เพราะงั้นได้โปรดฟังสิ่งที่สหายคนนี้พูดจนจบด้วยเถอะครับ นี่จะเป็นสถานการณ์แรก ซุนยางกรุ๊ป ผู้ที่ต้องการอาจินมอเตอร์ แต่พวกเขาใช้เงินทั้งหมดไปกับการซื้อโรงงานเหล็กแฮนโด นั่นคือช่วงเวลาที่เราแฟนตาซีเข้ามามีบทบาท เราวางแผนที่จะถืออาจินกรุ๊ปไว้ระยะเวลาหนึ่งและขายในราคาที่สูงมากทันทีที่ซุนยางกรุ๊ประดมทุนได้ ผมคิดว่าถึงตอนนี้ทุกคนคงเดาทางได้แล้ว แต่วิกฤตอัตราการแลกเปลี่ยนกำลังปะทุขึ้นในเกาหลี การชำระเงินที่ได้มา หนึ่งจุดสอง ล้านล้านวอน เมื่ออัตราการแลกเปลี่ยนอยู่ที่ แปดร้อยวอน มันจะเป็น หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์ ด้วยอัตราปัจจุบันที่ หนึ่งพันแปดร้อยวอน จะเป็นเพียงเงิน หกร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ หากมันเพิ่มขึ้นถึง สองพันห้าร้อยวอน สี่ร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์ เครื่องช่วยหายใจของ ไอ เอ็ม เอฟ เริ่มแล้ว มี สองพัน ล้านแล้วนี่ เพราะงั้นจะไม่เพิ่มขึ้นถึง สองพันห้าร้อยวอน พวกเขาสัญญาว่าจะให้เงิน ห้าสิบห้าจุดห้า พันล้านดอลลาร์ แต่กลับมีเพียง สองพัน ล้านดอลลาร์เท่านั้นที่เข้ามา เมื่อระบบการปกครองเปลี่ยนไป พวกเขาจะพยายามเจรจาอีกครั้งกับระบบการปกครองใหม่ ห้าสิบ พันล้านดอลลาร์ ทุกท่านทราบดีว่าไม่มีอะไรรับประกันว่าสินค้าจะมาถึงเมื่อไหร่ ยิ่งไปกว่านั้นมันไม่กลายเป็นปีเก้าแปดในอีกสองวัน คุณต้องชำระบัญชีของคุณสำหรับปีนี้ แต่ถ้าคุณดูในสมุดบัญชี คุณจะไม่พบคำตอบ เมื่อรัฐบาลใหม่เข้ามา พวกเขาจะเริ่มรวมธนาคารเข้าด้วยกัน เพื่อความอยู่รอดเงินดอลลาร์ที่เราถืออยู่ จะต้องเข้าธนาคารก่อนเปลี่ยนปี ใช่ไหม ผู้ส่งออกได้รับเงินดอลลาร์ ผู้นำเข้าต้องการเงินดอลลาร์ หากคุณเลือกเงินดอลลาร์ในตอนนี้ บริษัททั้งหมดจะแห่มาหาคุณ ความต้องการในการชำระเงินดอลลาร์จากธนาคารต่างประเทศ ก็จะเพิ่มมากขึ้นเช่นกัน แต่จากมุมมองของแฟนตาซี เราไม่สบายใจเกี่ยวกับเกาหลีใต้ คำถามยังคงเกิดต่อไปหากไม่เพิ่มขึ้นอีก และเศรษฐกิจของเกาหลีจะตกลงสู่ระดับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คุณพยายามจะพูดอะไรกันแน่ เราเป็นผู้เจรจาต่อรองลำดับความสำคัญ แต่เราต้องการสละสิทธินั้น คุณ คุณหมายถึงอะไร หมายความว่าเราต้องการถอยออกจากสิ่งนั้น หากเรายกเลิกการซื้อกิจการของอาจินกรุ๊ป ไดฮยอนกรุ๊ปจะไม่เข้าร่วมแทนเหรอครับ ลองเจรจากับพวกเขาดูสิครับ ไม่มีทางที่ไดฮยอนกรุ๊ปจะก้าวเข้ามา พวกเขากำลังยุ่งอยู่กับการพยายามดับไฟที่ตกลงมาบนเท้าของพวกเขาเช่นกัน